สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ คุยซีซีทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะไปจับปลานะครับ ปลาอร่อยมากเลยครับ ใหญ่มากนะครับในหม้อน้ำใหญ่มากครับ ผมก็จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทำเองด้วยตัวเองนะครับนี่ครับ มีเด็กจะไปด้วยนะครับ แต่ไม่ให้ไปครับ อันตรายมากครับ รอดูกันนะครับก่อนก็จะมีเครื่องแบบนี้นะครับ ดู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  สภาพ นี่โอ้โหเครื่องนะครับ เรียบร้อยมากครับนี่ครับเครื่อง นี่
คุยแล้วครับ อุ้ยเจอคนคนนะ
ตามมาควันเลย
โอ้ฟิวฟิวครับอืม จะถึงแล้วนะครับ จอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้แหละ ไปละ ฮะ โอ้โห มามามา เดินทาง
เราก็มาถึงแล้ว
จับปลาในแม่น้ำนะครับ แม่น้ำใหญ่มากเลยนะครับ
จะมาเต้นเลย
นี่ครับ ขูดลาดน้ำนะครับเราก็จะใส่ปลาข้างในนะครับ ให้น้องเขาเอาไปนะครับ โอ้ย
นี่อีกคนหนึ่งนะ
คิดว่าเป็นผีนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ครับเป็นคน เดินนะครับ <coughs> ให้เขานำทางเรานะครับ ได้ปลาแล้วครับมาดูมาดู ได้ปลาขนาดไหนใหญ่ไหม
ติงเลย
โอ้โห มามามาดูใกล้ๆมาซูมดูใกล้ๆมา อุ้ย เล็กมากเลยแต่ว่าอร่อยนะครับ เราไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอปลาใหญ่นะครับ เดินทางไปก่อนนะครับ
ไอ้สารเจ็ดปุ่งจุ้ยนี่ ตึก เราเซรั่มได้จีครับ
กัดไม่แต่ตาโอตะกอมตะเกง
เฮ้ยโลซอไปมันแบบอัง จุกะอังเวตันทงแหละ ยกก็ถอยแก
ตุนตัวนี่
ว้าวอันเย่เซโนย
นึกว่าอะไรกัน อ่าเป็นเยอะสุดนี่
อ่ามาคนคน
สุด
อ่าไปบางไปตรงกันลูกไปบินตรงกันแต่ลมเลย
พี่เขาเจอปลาไหลครับ นี่ปลาไหลใหญ่นะครับ จับด้วยมือเปล่านะครับอืม ไม่น่าน่ากลัวนะครับ แต่ผมไม่กลัวนะครับ เออเราก็จับปลากันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ฝนก็จะตกกลางทางเลยนะครับ อ๋อวันนี้เราจะได้ปลาเยอะมากเลยนะครับ เราไปนะครับ
จะหันเลิกอะ
ปลาใหญ่ โอเคนะครับ เราก็ถึงบ้านครับ มอเตอร์ไซค์ก็ เอาไปสี่คันนะครับ ตอนนั้นก็ตกที่บ้านผม
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ
นี่นะครับ ก็สามคันก็ตกที่บ้าน นะครับโอ้เหนื่อยกันทุกคนครับเปียกกันทุกคนนะครับแต่ก็ไม่ใส่เสื้อกันทุกคนนะครับก็ดูนะครับโอ้โห เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับมาดูนะครับ โอ้โหเยอะมากนะครับ อืมวันนี้เราจะได้กินซุป ซุปไก่ซุปไก่นะครับไม่ใช่ครับซุปปลาปลาครับ ให้ชิมรสชาตินะครับ รสชาติจะเป็นยังไงครับอื้อหืออร่อยไหมครับ นี่ครับอืมเรา ตามสบายนะครับ เพื่อรออาหารปลานะครับ ซุปปลาซุปปลานะครับ อือหือหอมมากเลยครับ ไม่เคยกินมาก่อนนะครับ อาหารบนดอยอย่างนี้นะครับ กินทุกวันทุกคืนครับ ถึงเวลารับประทานแล้วนะครับ โอ้โห มีคนเยอะมากมายนะครับ ไม่ใช่ครับ มีคน สี่ ไม่ใช่ครับ เยอะมากครับ ไม่รู้จะนับได้เท่าไหร่นะครับ อาหารก็อร่อยนะครับ ดูครับ ทั้งครอบครัวครับกินได้ครับปลาที่นี่นะครับ งั้นผมก็ขอรับประทานก่อนนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ